ธรรมวิภาค คิหิปฏิบัติ ธรรมของชาวบ้าน ที่พระพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย ได้ทรง แสดงให้ ให้เหมาะสม กับชาวบ้าน เพราะว่าชาวบ้านเขา มีกิจธุระมาก มีภาระหน้าที่มาก เพราะฉะนั้นชาวบ้านเขาคงจะไม่สามารถจะประพฤติพรหมจรรย์ ให้ใสบริสุทธิ์สะอาดประดุจดังสังขัดได้ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องขอร้องให้พระพุทธเจ้าแสดงธรรม ที่เหมาะกับพวกเขา พระพุทธองค์ก็เลยแสดงธรรมที่เหมาะกับฆราวาส เรียกว่า ธรรมะของฆราวาสหรือฆราวาสธรรม ธรรมะของฆราวาสหรือฆราวาสธรรมสี่ประการที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงแก่ ฆราวาสทั้งหลาย ว่า บุคคลผู้เป็นฆราวาส จะต้องประกอบด้วยธรรมสี่ข้อ ซึ่งธรรมสี่ข้อหรือฆราวาสธรรมนี้เป็นธรรมที่ดังโด่งดังในในฆราวาสธรรมมากมาย ข้อที่หนึ่ง บุคคลผู้เป็นฆราวาสจะต้องมีสัจจะ สัจจะก็คือ ความซื่อสัตย์ หรือความสัตย์ซื่อต่อกัน กระทำสิ่งใดเกี่ยวข้องกันระหว่างคนต่อคนระหว่างคนต่อหมู่คณะ หรือระหว่าง คน ทั้งหลายนะคือระหว่างกลุ่มกลุ่มกับหมู่คณะ แล้วก็ระหว่างบุคคลกับหมู่คณะระหว่างหมู่คณะกับบุคคล สิ่งที่จะต้องทำ เพื่อไม่ให้เป็นที่หวาดระแวงของกันและกันเรียกว่าสัจจะ คนใดไม่มีสัจจะคือความจริงใจ หรือมีความซื่อสัตย์ต่อกันสัตย์ซื่อต่อกันเนี่ยคนนั้นก็ไม่สามารถที่จะ รักษาหมู่คณะไว้ได้ หรือก็ถูกหมู่คณะทอดทิ้ง หรือทอดทิ้งหมู่คณะไปก่อน คนเรา ถ้าชาวบ้านหรือบุคคลผู้ครองของเรือน มุ่งหวังที่จะทำการค้าการลงทุนการค้าขายหุ้นส่วนหรือ partner กันและกันเนี่ย จะต้องถือสัจจะเป็นใหญ่ ในสมัยก่อนนี่ถือสัจจะมากแต่คนไหนไม่ไม่มีสัจจะนี่เขาก็เรียกว่าค้าขายกันครั้งเดียวคือคนเรามันจะหลอกคนได้ไม่ไม่เกิน สองครั้งหรอกครับ เขาก็รู้ทันแล้ว แต่ถ้าคนไหนจะปล่อยคนอื่นหลอกสักร้อยครั้งพันครั้งก็ ก็เป็นเรื่องที่เรียกว่า
แล้วแต่เขา ผู้อ่อนเยาว์ต่อปัญญา
เอออ่อนเยาว์ต่อปัญญา เป็นผู้อ่อนเยาว์ต่อปัญญาทางปัญญา ผมโดนหลายครั้งเหมือนกัน ก็เลยกลายเป็นผู้อ่อนเยาว์ทางปัญญาเลย คือ พูดง่ายว่าถ้าเราเป็นพระเนี่ย คนเขามาหลอกเราเราไม่ไม่รู้เลยนะครับว่าเขามาหลอก เพราะเราคิดว่าเขาจะทำบุญ
ใช่ไม่คิดว่าเขาจะหลอก
ไม่คิดว่าเขาจะหลอกนะก็แล้วเราเออเขาไม่ตั้งใจหลอกหรอกครับดูดูแล้วเขามีความจำเป็น เรียกว่าเขามีความจำเป็นเพื่อความอยู่รอดของเขาเงี้ย นะเราเราคิดงั้นก็ดีเหมือนกัน เพื่อความอยู่รอดของเขา
เขาคิดมาในใจแล้วว่าเขาจะจะหลอกเขาคิดมาแล้ว
ถ้า อืม ตอนหลังก็เลย ไม่ ไม่อยากให้ใครหลอกก็เลยมีความปรารถนาว่า คือเกิดมาต่อไปนี้ก็อย่าให้คนหลอกเลย นะครับจะได้ไม่เป็นผู้อ่อนเยาว์ทางปัญญา เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายก็ต้องสัตย์ซื่อต่อกันนะคือถือสัจจะ เป็นใหญ่ ยิ่ง เป็นระดับผู้ปกครองนะครับ ระดับผู้ปกครองตั้งแต่ ประธานาธิบดีหรือตั้งแต่นายกรัฐมนตรีตั้งแต่พระมหากษัตริย์พระเจ้าพระสงฆ์ที่เป็นระดับผู้ปกครองคนเนี่ย แต่หลักนี้เขาเลยใช้ว่าหลักของฆราวาสธรรมแต่ถ้าถามว่าเอาไปใช้กับพระได้ไหมได้ครับ ได้ใช่ไหม การซื่อสัตย์เนี่ยได้สัตย์ซื่อจริงใจต่อกันเนี่ย ก็จริงใจต่อกันนี่ก็คือถ้ามีเพื่อน ก็ต้องช่วยเหลือกันและกัน ถ้า คนเราไม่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 ช่วยเหลือกันและกันเนี่ยแต่ว่าในที่ต้องต้อง ต้องทางถูกนะ แต่ถ้าช่วยเหลือทางผิดนี่ก็ไม่ไม่ไหวนะครับ <laughs> ถ้าเห็นขอบเขาเป็นโจรเราจะช่วยเหลือให้เขาพ้นผิดเนี่ยไม่ได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้พิพากษาพวกอัยการพวกต่างๆเนี่ยหรือคุณตำรวจ ทั้งหลายแล้วถ้าเข้าข้างคนผิดเนี่ย เขาก็เรียกว่าถึงแม้ว่าคนผิดนั้นจะมีบุญคุณกับตนเอง นะเคยเคยตั้งสัจจะไว้แต่ว่าสัจจะมันจะอยู่เหนือ ความถูกความผิดไม่ได้ สัจจะในที่นี้ต้องคุมได้ด้วย ความถูกและความผิด เข้าใจนะ ความถูกและความผิดก็คือถ้าผิดแล้วจะบอกให้เป็นถูกเนี่ยเพราะเรามีสัจจะต่อกันเนี่ย คือเราเป็นเพื่อนจะไม่ฆ่าเพื่อน ตั้งใจไว้ว่าเป็นเพื่อนจะไม่ฆ่าเพื่อนเป็นเพื่อนจะไม่ทำร้ายเพื่อนแต่นี้สมมติว่าเพื่อนเรา ไปคือเราเป็นผู้พิพากษาแต่เพื่อนเรากลับไปเป็นโจรอย่างเงี้ยพอถึงเวลาเวลามาเจอกันโคจรมาเจอกันเคยสัญญากันเมื่อสิบห้าปีที่แล้ว โอ้โหเพื่อนไปฆ่าคนตาย จะช่วยเพื่อนอย่างเงี้ย เพราะถือสัจจะ ร่วมน้ำสาบานกันมาก่อน อย่างนี้มันคงมันไม่ได้นะ คือผิดก็คือผิดนะครับเพราะนั้นสัจจะมันต้องไม่เหนือหน้าที่ ไม่เหมือนไม่เหนือความดี ถึงจะเรียกว่ามีสัจจะ สัจจะคือความจริงใจ มีความสัตย์ซื่อต่อกันอย่าง ถ้าเป็นเรื่องในอดีตเขาก็เรียกว่า มีพญาวานรตนหนึ่งนะครับ เห็นเห็นบุรุษคนหนึ่ง หลงป่าตกระกำลำบากหลายเดือนหลายวันมาแล้วร้องโหยหวน วานรตัวนี้หรือลิงตัวนี้ก็เลยช่วยเหลือ ช่วยเหลือก็ พาเดินพาเดินทางออกจากป่าจากป่าลึก พอใกล้พ้นจากราวป่าเนี่ย ไอ้ มนุษย์คนนี้มันไม่สัตย์ซื่อ มันก็เลยคิดจะโอ้เดี๋ยวกินลิงตัวนี้ดีกว่าก็เดินตามหลังเข้ามานะครับเอาก้อนหินทุ่มเลย ก้อนก้อนหินทุ่มหัวลิงเลย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคนไม่ไม่สัตย์ซื่อ ต่อเพื่อน ลิงก็เลยเดินคำหัวป้อยป้อยเลยว่าโอ้โหท่านทำไมท่านจึงทำร้ายเรา ทำร้ายเราท่านเป็นคนอกตัญญูไม่มีความสัตย์ซื่อต่อมิตร ก็ลิงไอ้คนก็บอกว่าคนบุรุษคนนั้นก็บอกว่าหิวไงอยากกินลิง นะครับอยากกินลิง ก็นี่ก็คือเป็นความไม่ซื่อสัตย์อีกคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เรื่องราวในอดีตที่ที่ยาวไกลผ่านมาแล้วขอยกเรื่อง พญาเต่า พญาเต่าตัวหนึ่งในทะเลหลวงตัวใหญ่มากเลยใหญ่กว่าเท่ากับเรือลำใหญ่ๆนี่แหละ พอ เขาบอกว่ามีเรือลำหนึ่งอับปาง ก็เลยพญาเต่าตัวนี้สงสารคนก็เลยพาคนเกาะบนหลัง พาขึ้นเกาะ พอนี้พอขึ้นเกาะเสร็จสับคนบางคนมันคิดพิเรน มันคิดพิเรนก็เลยกินเต่า จับเต่าทุบกิน เต่าก็เลยสาบานไว้ว่าคือสาปไปเลยว่า มันจะต้องตาม อาฆาตพยาบาทจองเวรคนที่กินมัน มีหญิงม่ายคนเดียวที่ไม่กินเต่า ไม่นานไม่นานหลายหลายแสนกัปมาผ่านมา เต่าตัวนั้นก็เกิดมาเป็นอหิงสกะหรือองคุลิมาน คนที่องคุลิมานฆ่าทั้งหมดนะครับคือเคยกินเนื้อเต่ามาทั้งนั้นแหละ แต่หญิงที่หญิงม่ายที่ไม่ที่ไม่กินเนื้อเต่าเหมือนคนอื่นก็คือแม่ของอหิงสกะหรือแม่ขององคุลิมานในปัจจุบันนั่นแหละ นะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าคนเขาช่วยเหลือแล้วไม่ซื่อสัตย์ต่อเขา เขาช่วยเหลือแล้ว กับทำร้ายทำลายมิตร ใครก็ตามทำร้ายทำลายมิตรเนี่ยถือว่าคนนั้นเป็นคนอกตัญญูเป็นคนไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน เพื่อนทำลายเพื่อน เพื่อนคือช่วยเหลือเรามาโดยตลอดแต่เราทำลายเขาเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน หรือ พวกนักการเมือง ทำลาย กันเองในในฐานะที่ว่าทำลายคือแต่ต้องว่าเขาเขาต้องเขาต้องไม่ดีนะ ไม่ไม่ใช่ไปเข้าข้างคนผิดนะ ก็คือต้องไม่ดีแล้วเรา สมมติว่าเราเคย ถ้านักการเมืองเขาเรียกว่าเราอยู่พรรคนี้ใช่ไหม แต่เราออกจากพรรคนี้ไปอยู่พรรคนู้น ถามว่าออกด้วยสาเหตุใดถ้าออกด้วยสาเหตุที่ว่าเพราะว่า หัวหน้าพรรคเก่า มีแต่ กอบโกยโกงกินเก็บถ้าอย่างนี้ก็ควรออก นะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหเราต้องซื่อสัตย์ต่อเขาต้องถือความสัตย์จริงเหมือนเขาจึงบอกว่าประเทศไทย นักการเมืองพัฒนาไม่ได้เพราะมีระบบอุปถัมภ์ ชาวบ้านได้รับ พวงหรีดจากนักการเมือง มาในวงศาคณาญาติก็ ก็อุปถัมภ์กันก็เลยต้องเลือกอย่างเงี้ยความจริงแล้วความเข้าใจตรงนี้ก็คือ คนเรา ความซื่อสัตย์ถูกต้องแต่ว่าซื่อสัตย์จะต้องไม่ ไม่ทำผิดกฎหมาย ไม่ทำผิดกฎระเบียบประเพณีจึงจะเรียกว่าซื่อสัตย์เรียกว่าสัจจะมีสัจจะมีความจริงใจต่อกัน แต่ถ้าเราต้องการที่จะเป็นชาวบ้านที่ต้องการที่ปฏิบัติธรรมข้อนี้ให้เคร่งครัด ก็คือ ก็รับปากคน ว่าช่วยก็ช่วย ในฐานะที่ช่วยได้ช่วยบางอย่าง แล้วก็ไม่ช่วยบางอย่าง ก็คือหมายความว่าต้องคือช่วยในสิ่งที่ถูกต้อง นะแล้วก็ไม่ช่วยคือไม่สนับสนุนในการกระทำผิด นะคือไม่ไม่เข้าข้างคนผิดนั่นเอง ก็ต้องเข้าใจถึงแม้เพื่อนเราจะเป็นคนผิด แต่เราก็ต้องว่าไปตามผิดนะถูกว่าไปตามถูกอันนี้ก็จึงเรียกว่า มีสัจจะกับความจริงใจคือกับความถูกต้อง เรียกว่าซื่อสัตย์กับความถูกต้อง ไม่จำเป็นต้องซื่อสัตย์กับบุคคลก็ได้ ให้ซื่อสัตย์ต่อความถูกต้องก็เป็นธรรมะของฆราวาสแล้ว ข้อที่สองธรรมะ รู้จักข่มใจ รู้จักข่มใจ ข้อที่สองเนี่ยข้อที่หนึ่งผ่านไปแล้ว ข้อที่สองข่มใจเพราะคนเราเนี่ยอยู่การครองชีวิตของบ้านของเรือนเนี่ย จะต้องมีความโกรธ มันจะมีเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมเพราะว่าคนเราไม่ได้ไม่ได้บรรลุธรรมนี่ มันต้องมีเหตุปัจจัยให้กระทบกระทั่งกันมั่งระหว่างพ่อบ้านแม่บ้าน ระหว่างเพื่อนฝูงระหว่างไอ้วงวงศาคณาญาติวงวานบ้านเครือหรือระหว่างเพื่อนสนิทมิตรสหาย นะครับ เขาให้ข่มใจไว้ คือธรรมะก็แปลว่าข่มใจเพื่อการข่มใจเนี่ยก็เพื่อจะรักษา ตนด้วยรักษาบุคคลอื่นด้วย เพราะเราไม่สมควรที่จะแสดงความโกรธ ต่อหน้า ทั้งทั้งเพื่อนฝูงทั้งสามีทั้งภรรยาทั้งบุตรทั้งอะไรก็ตามเนี่ยคือเราไม่ไม่สามารถที่จะ พูดง่ายว่าไม่สามารถจะใช้ความโกรธเนี่ย ปะทะกับความโกรธได้ เราจะต้องใช้ความโกรธเนี่ยสยบความโกรธเอ้ยใช้ความไม่โกรธสยบความโกรธ คือต้องไม่โกรธตอบใครเมื่อเห็นคนอื่นโกรธแล้ว เราก็ต้องข่มใจเราไว้ให้ได้ เพราะการข่มใจเนี่ยครับย่อมชนะใจบุคคลผู้โกรธ ถ้าศัตรูของเราโกรธอยู่เนี่ยเราต้องไม่โกรธนะครับ ต้องไม่โกรธเพราะฉะนั้น เหมือนกับเราเห็นคู่แข่งของเราเนี่ย เราเห็นหน้าคู่แข่งเราเราต้องมองเขาได้ด้วยจิตเมตตา ถ้าไปมองเขาประดุจดังหนามยอกอกหรือหนามแทงตาเนี่ย เหมือนนักการเมืองทั้งหลายแหละที่มองฝ่ายตรงข้ามน่ะเหมือนหนามยอกอกหนามแทงตา มองไม่เต็มตา เขาพูดอะไรผิดหมด อย่างเงี้ย เข้าใจไหมคือพูดอะไรผิดหมดไอจามแคกผิดหมดละ แต่ถ้าตัวเองนี่ พวกตัวเองทำอะไรดีหมดถูกหมดเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่กันไม่มีการข่มใจ เพราะฉะนั้นก็ต้องข่มใจให้ได้ข่มในเรื่องของแม้กระทั่งความโกรธและกระทั่งความอิจฉาริษยา ข่มความตระหนี่ของตัวเองลงมาเพราะมันอยู่ในกลุ่มของความโกรธ ความตระหนี่ เพราะธรรมะธรรมะคือความข่มใจ ข่มความรู้สึกเห็นแก่ตัว ข่มความโกรธ ข่มความอิจฉาข่มให้ลงข่มความตระหนี่ข่มให้ลง ถ้าข่มไม่ลงแล้ว ฆราวาสถ้าเป็นฆราวาสก็เสียเขาเรียกเสียมิตรเสียสหายเสียเพื่อนถ้าเป็น นักการเมืองนักปกนักการปกครองก็จะเสีย เสียคะแนนเสียความรู้สึกโอ้ยคนนี้มันไม่ได้เรื่องเลย นะดูที่ข่มไม่ได้นะแค่นี้ก็ วินแตกละแค่นี้ก็ประหลอดแตกละแค่แย่นิดเดียวอย่างเงี้ยคือเป็นคือยิ่งเป็นหัวหน้าคนยิ่งต้องข่มให้ได้ นะครับเป็นเจ้าคนนายคนต้องข่มให้ได้ต้องข่มใจไว้ถ้าไปแสดงอำนาจบาตรใหญ่โดยการ ไม่ไม่ข่มเลยโกรธเลยมีอะไรก็แสดงบทเต็มที่อย่างเงี้ยไม่ได้ นะครับเขาก็จึงเรียกว่า คนอื่นเขามองก็จะมองเป็นโอ้นี่พลาดแล้ว เพราะฉะนั้น เป็น เป็นคนเป็นฆราวาส ถ้าต้องการมุ่งหวังความเจริญมุ่งหวังลาภสักการะเกียรติยศและชื่อเสียง ต้องรู้จักข่มจิตข่มใจเรียกว่าธรรมะ ข่มไว้ คือยังไงก็ต้องเขาเรียกว่า นอนหมอนไม้กินดีหมีนอนหมอนไม้ดีกว่า นะครับ <laughs> กว่าที่ว่าจะไป ไป ไปแสดงอาการโกรธไปแสดงอาการให้ให้คนเห็น ข้อที่สาม ฆราวาสจะต้องประกอบด้วยธรรมะคือขันติ ขันติกับความถามว่าขันติกับความข่มใจแตกต่างกันไหมแตกต่างกันครับ ความข่มใจ คือมันเป็นภายนอกมันแสดงคือเราจะแสดงออกต้องข่มไว้ก่อน แต่ขันตินี่คือข้างใน ข้างข้างในข้างในเนี่ยพอขันติคือความอดทนเนี่ย คือข้างในเลยต้องมีคุณธรรมเป็นของประจำใจ แต่ธรรมะนี่คือชั่วครั้งชั่วคราวที่เป็นอารมณ์เข้ามาแล้วเกิด ระงับข่มไว้แต่ถ้าขันติแล้วจะต้องให้มีในตน จะต้องให้มีในตนเพราะฉะนั้น ฆราวาสถ้าจะใครจะจะมีชีวิตเป็นฆราวาสจะต้องรู้จักถ้าต้องการมีครอบครัวนะต้องการมีครอบครัวแล้วครอบครัวจะเจริญรุ่งเรืองได้ หรือ เป็น เป็นคนเป็นผู้นำในชุมชนต่างๆหรือเป็นจนถึงสูงสุด ก็ต้องรู้จักข่มใจ เอ้ยรู้จักขันติความอดทน เพราะความอดทนพระพุทธองค์ทรงแสดงว่าเป็นตบะอย่างยอดเยี่ยม นะเป็นตบะยิ่งทำให้คนเกรงฮะ ถ้าเราไม่อดทนเลย โดนแหย่นิดเหมือนลังแตนนะเหมือนแตนนะโอ้โหบินออกมาต่อยละ แต่แตนมันถึงมันจะต่อยคนได้มันก็ต่อยได้ทีสองทีนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็จะถูกอะไรนะ เผา ถ้าผึ้งตายครับถ้าผึ้งต่อยได้ทีเดียวตาย แต่ถ้าแตนนะมันต่อยได้ตลอด เพราะเพราะไอ้เหล็กเหล็กในมันไม่หลุดแต่ผึ้งถ้าต่อยเลยเหล็กในหลุด ผึ้งมันต่อยปั๊บมันตายเลย นะครับแต่ว่าใช่ไหม อืม พอปล่อยเหล็กในแล้วก้นมันก็จะ ไม่มีอะไรอุด อืมแต่ถ้าแตนเนี่ยโอ้โหต่อยไปเถอะ แต่มันจะถูกเผาซะก่อนครับมันต่อยเขาบ่อยๆไม่ได้ คือมันต่อยได้บ่อยๆจริงๆนะแตนน่ะแต่ว่ามันต่อยได้ไม่นาน เดี๋ยวก็ถูกก็ถูกทำลายเพราะฉะนั้นคนไม่มีความอดทนถ้าเป็นฆราวาสไม่มีความอดทนเนี่ย ก็จะถูกกำจัดครับ เหมือนชาวนาย่อมกำจัดหญ้าที่ชาวนาไม่ต้องการ นะหญ้าหญ้าหญ้ามุงกระต่ายหญ้าลีบ หญ้าหญ้าขนนกหญ้าอะไรต่างๆที่เกิดในทุ่งนา จะถูกชาวนากำจัดหมด คนที่ไม่มีขันติไม่มีความอดทนนะครับก็จะถูก เพื่อนๆวงศาคณาญาติถูกคนอื่นกำจัดหมดก็คือเขาไม่คบด้วย เขาไม่คบด้วย ถ้าเป็นผมผมก็ไม่คบครับคนที่ ขี้วีนขี้งุนงิดขี้โมโห มันคบเมื่อไหร่เพราะว่าไม่รู้ว่าจะจะโดนลุกหลงเมื่อไหร่ เข้าใจนะหลวงพี่นะมันคบไม่ได้จริงถ้าหลวงพี่ไปไปมีภรรยาเช่นนั้น มันก็ก็อยู่ไม่ได้ครับเพราะมันไม่รู้จะอยู่เพื่ออะไร ชีวิตมีแต่ความทุกข์ นะใครมีสามีเช่นนั้นก็อยู่ลำบากครับ พอ พอขึ้นก็ไม้ลงก็ไม้ขึ้นก็เข่าลงก็เข่าอย่างนี้มันก็ไม่ไหวครับเพราะเป็นฆราวาสถ้าว่าจากเรื่องความอดทนขันตินี้ ไม่ได้เลยทั้งผู้หญิงผู้ชาย เป็นเป็นธรรมะของฆราวาสยิ่งผู้อยู่ครองเรือนลิ้นกับฟันครับ นะหลวงพี่นะลิ้นกับฟัน ครองเรือนเนี่ยเขาพระพุทธองค์พระพุทธองค์จึงให้ข่มใจไว้เพราะอีกฝ่ายหนึ่งโกรธอีกฝ่ายหนึ่งต้องธรรมะ เพราะฉะนั้นอีกอีกฝ่ายหนึ่งเห็นอีกฝ่ายธรรมะข่มใจไว้อีกฝ่ายต้องขันติเลย ขันติ ถ้าขันแตกเมื่อไหร่ก็เรียบร้อย แล้วข้าวของก็กระจัดกระจาย เพราะฉะนั้นขันติจึงเป็น ความอดทนของฆราวาส พระก็ใช้ได้ พระก็ใช้ได้ ข้อที่สี่ ธรรมะของฆราวาสข้อที่สี่ก็คือจาคะ สละให้ปันสิ่งของของตนแก่คนที่ควรให้ปัน เมื่อ เรามีญาตินะคนฆราวาสทุกคนจะมีญาติมีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูง เขามายืมของเขามาขอวัตถุสิ่งของบางทีก็ต้องให้บ้าง ต้องให้บ้างคือเรียกว่าสละสิ่งของของตนกับบุคคลที่ควรให้ปัน เพราะว่าฆราวาสอยู่คนเดียวไม่ได้ครับ อยู่บ้านหลังเดียวไม่ได้ใช่ไหมหลวงพี่ พี่ดอนนะถ้าเป็นคาราเป็นหมู่บ้านเนี่ยจะอยู่คนเดียวได้ไหม โอ้ถ้ากรุงเทพเขาอยู่คนเดียว สังคมของคนกรุงเทพเขาอยู่แค่บางคนอยู่ด้วยกันแต่คนทุกคนมีญาติพี่น้องครับ ถึงแม้เขาจะอยู่คนเดียวในกรุงเทพก็ตามแต่เขามีญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องมีทุกคน คนไทยเป็นครอบครัวที่กว้าง เพราะฉะนั้นคนไทยจึงให้สละแบ่งปันกัน แต่คนต่างชาติเนี่ย เขาไม่มีญาติพี่น้อง ครอบครัวแคบ เพราะฉะนั้นคนต่างชาติจึงพยายามมาเป็นเขยคนไทย นะนะฝรั่งต่างชาติจะมาเป็นเขยไทยเพราะถือว่าคนไทยครอบครัวใหญ่ แต่ไม่นานครับเดี๋ยวคนไทยเขาก็พยายามไปเป็นครอบครัวแบบฝรั่งแบบชาวต่างชาติคือให้ให้เป็นครอบครัวเล็กๆเพราะคนต่างชาติอายุสิบแปดนี่พ้นละ คุณก็ไปหากินของคุณละ ก็เหลือทิ้งไว้คนแก่อยู่บ้านคนแก่อยู่สองคนสามีภรรยา วันคริสต์มาสทิ้งมาเจอกันทิ้ง เจอกันคนคนแก่จึงมีความเหงาและความว้าเหวจึงมีเกณฑ์ฆ่าตัวตายสูง คือคนต่างชาติคืออุปายาสะครอบงำได้ง่าย นะความคับแค้นความน้อยเนื้อต่ำใจความสิ้นหวังความเหงาความว้าเหวจึงทำให้เขาฆ่าตัวตาย เพราะเขาไม่มีจาคะ เขามีจาคะแต่คนไทยเนี่ยมีจาคะในมีพี่มีน้องมีพ่อมีแม่มีพี่ป้าน้าอาลุงป้าพ่อตาแม่ยายเขยสะใภ้โอ้โหครอบครัวหนึ่ง ซื้อ ซื้อปลาไปสิบโลนี่ไม่พอแจกนะ
เต็มไปหมด
ในในคนต่างชาติซื้อปลาซื้อปลาโลงก็กินคนเดียวโลงแต่ถ้าคนไทยนี่ ต้องห้าสิบโลครับถึงพอแจก จะจะแจกของกันเนี่ยไม่พอแจกครับ ไม่พอแจกเลยเพราะฉะนั้นคนไทยเขาจึงว่าจึงมีการจาคะสละให้ปัน จึงเป็นครอบครัวใหญ่จึงมีความสุขมากกว่าเพราะคนไทยได้อะไรมาครับ คนไทยได้สายเลือดแห่งพุทธะมา ได้สายเลือดแห่งความเป็นผู้นับถือทางพุทธศาสนาจึงมีจาคะให้ปันอยู่แล้ว ไม่มากก็น้อย ในวงศาคณาญาติพี่ป้าน้าอาของกันและกันนะครับ เพราะฉะนั้นคนไทยเขาจึงมีจาคะ คนไทยเขาจึงมีฆราวาสธรรมอยู่ในตัวอยู่ในสายเลือดของเขา เป็นชีวิตประจำวันบ้างพอสมควร ไม่มากก็น้อย คนไทยจึง สมัยก่อนๆนะครับสมัยก่อนๆคือเขาเรียกว่า บ้านพี่เมืองน้องมีปลามีปลามีขนมนมเนยแจกกันบางคนนี่กินปลาเป็นปีครับกินไม่หมด เคยเคยแบ่งปลาตัวเดียวให้คนอื่นได้ปลามาตัวเดียวแล้วแบ่งให้คนอื่นแกงให้คนอื่น แกงแจกทุกบ้านเลย ห้าสิบบ้าน ห้าสิบหลังคาเรือน เพราะนั้นเรา เราแกงหม้อเดียวแจกห้าสิบหลังคาเรือนแหละเราได้กินปีไม่หมดเลยนะไอปลาตัวนั้นแหละ นะครับ แต่ว่าคนไทยต่อไปก็จะมีแต่การขาย เมื่อก่อนสังคมไทยเราจะเห็นคือตามบ้านชนบทครับจะมีโอ่งน้ำเล็กๆตั้งไว้หน้าบ้าน แต่ตอนนี้ไม่มีนะโอ่งน้ำเล็กๆให้คนกินไปไหนมาไหนกิน ตอนนี้น้ำก็ใส่ขวดขายได้ น้ำใส่ขวดขายได้ทุกอย่างทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองก็เลยก็เลยสังคมแห่งเศรษฐกิจและสังคมแห่งธุรกิจก็จะเกิดขึ้นครอบงำสังคมไทย อีกไม่นานสังคมไทยก็จะเป็นสังคมที่เหงาและว้าเหว นะเพราะ <laughs> เพราะจาคะมันหายไป จากจาคะหายไปเพราะฆราวาสธรรมหายไป ถ้าประเทศไทยต้องการที่จะไม่เงียบเหงาไม่เศร้าสร้อยไม่ว้าเหวจะต้องมีสังคมแห่งฆราวาสธรรม เพราะฆราวาสธรรมเนี่ยทำให้สังคม เป็นสังคมใหญ่ นะครับเป็นสังคมใหญ่ตั้งแต่หมู่ตั้งแต่บ้าน หมู่บ้าน อำเภอจังหวัดจนถึงระดับประเทศ นะก็คือการช่วยเหลือเกื้อกูลกันคือสัตย์ซื่อต่อกันรู้จักข่มจิตข่มใจรู้จักอดทนและรู้จักสละให้ปันสิ่งของของตนแก่ควรให้ปันเรียกว่าฆราวาสธรรม ใครมีแล้ว มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองฝ่ายเดียวอยู่ในโลกนี้ก็บันเทิงละจากโลกนี้ไปแล้วก็บันเทิงทั่วในสวรรค์อันนี้เรื่องของฆราวาสธรรม